ทอดไข่นี่อ้ายโจ๊กจะใช้ไฟอ่อนๆสักหน่อยนะครับ นี่ โอ้ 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 นี่แน่นะครับ ว้าว นะฮะ Stir fry egg on the pan นะ ทอดไข่บนกระทะนะครับ เพื่อความสุกนะครับ เพื่อที่จะให้มันสุกล้อมรอบกันนะครับ จะใส่ฝาหม้อนี้นะครับ ทำการอบนะครับ นะ ความฮ้อนก็จะได้ระอุเข้าไปนะครับ แล้วก็นะครับ ทำให้ไข่มันสุกนะครับ โดยที่บ่ต้องได้กลับตัวไข่บ่อยนะครับ อันนี้ก็เป็นแหมเทคนิคนึ่งนะครับ ที่ทำให้ไข่ข้างในสุกนะครับ โอ้ ขอบคุณสองไลค์สองเลิฟนะฮะ ที่ช่องอ้ายโจ๊กนะครับ โอ้ ยินดีจัดหนักเลยนะครับ อันอ้ายสมปองนี่ตื่นนอนแล้วหรือยังครับ หรือว่านอนเล่นอยู่นะครับ สมปอง อ๋อ ขอโทษนะครับ เป็นผู้หญิงนะฮะ สวัสดีนะคะ วันนี้จะทำแซนด์วิชกินกันในครอบครัวนะครับ เอาละนะฮะ เดี๋ยวต้องขอปิ้นแหมด้านหนึ่งก่อนนะครับ ใจดวงนี้ฉันมาครั้งหนึ่ง ไข่นี่นะครับ อ้ายโจ๊กต้องการให้สุกเลยนะครับ เพราะว่าเวลาเฮาเอามีดตัดไข่เนี่ย น้องจะได้บ่เยิ้มนะครับ ไข่แดงจะได้บ่เยิ้มเป็นลาวานะครับ จะได้เป็นก้อนเป็นชิ้นนะครับ ฉะนั้นแล้วเราก็ต้องก้อยๆทอดเข้าไปนะครับ ถ้าว่าเฮาใจฮ้อนนะครับ ทำให้ตัวไข่แดงสุกนะครับ เวลาตัดตรงขนมปังแล้วอะ เดี๋ยวมันเยิ้มมาแล้วมันจะเละเทะ มันบ่น่ากินนะครับ อันนี้ความคิดส่วนตัวนะครับ ความชอบส่วนตัวนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆชอบไข่ที่แบบว่าไข่เยิ้มๆนะครับ อันนี้ก็บ่ผิดนะครับผม ถือว่าการกินของแต่ละคนที่อันจะบ่ค่อยเหมือนกันนะครับ สวัสดีทักทาย 10 ท่านนะฮะ สวัสดีทักทายตวยนะครับ อรุณสวัสดิ์นะครับ นะครับ ต้องเช็คดูดีๆนะฮะ ต้องการให้มันสุกเลยนะครับ เห็นว่าหน้าตาจะอี้นะครับ สุกแล้วนะครับ แต่บ่ใจ้ครับ ตังในนี่อาจจะเป็นลาวาอยู่นะครับ อ้ายโจ๊กจะขับไปกลับมานะฮะ ทุกๆวันเลยนะฮะ โอ้ ว้าว เนี่ย เพื่อนๆชาวต่างชาติมาเห็นนี่บอกว่า โอ้ ทำไมไข่คุณมันดำอย่างนี้นะครับผม อ้าว คนไทยชอบกินไข่ที่กรอบนอกนุ่มใน สุกหรือยังเนี่ย คิดว่าคงจะได้เรื่องแล้วสำหรับไข่ฟองนี้นะครับ เอาผักขอขึ้นมาไว้ก่อนนะครับ